สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติกำลังก่อสร้างหอดูดาวแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติพร้อมติดตั้งกล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่กันหมดแล้วเสร็จทันวันเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีนี้ติดตามจากข่าวของคุณเขมิออนวงดีลาภครับ
บนพื้นที่สูง 2,457 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลางของดอยอินทนนท์ซึ่งเป็นทัศนวิสัยที่ดีเยี่ยมทางดาราศาสตร์กำลังมีการลงเสาเข็มก่อสร้างหอดูดาวแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติในโอกาส 200 ปีแห่งการพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 และโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประกอบด้วยหอดูดาวสูง 14 เมตรเหนือระดับยอดไม้และอาคารควบคุมที่เชื่อมต่อกันรองรับการติดตั้งกล้องโทรทัศน์ชนิดสะท้อนแสงขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 2.4 เมตรที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียพร้อมระบบโดมอัตโนมัติโดยกำหนดก่อสร้างและติดตั้งกล้องแล้วเสร็จพร้อมเปิดใช้งานก่อนวันที่ 5 ธันวาคม 2554
การก่อสร้างอาคาร น่าจะเสร็จสิ้นนะครับรวมถึงการติดตั้งโดมทั้งหมดนะครับที่อาจจะใช้เวลานานนิดหน่อยก็คือจะเสร็จสิ้นในประมาณเดือน มีนาหรือเมษายนของปี 2554 นะครับถัดจากนั้นก็จะเป็นการ ติดตั้งกล้องโทรทัศน์ขนาด 2.4 เมตรนะครับ
ขณะนี้กล้องโทรทัศน์ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 2.4 เมตรที่สั่งซื้อจากสหรัฐอเมริกาได้ผลิตเสร็จสมบูรณ์แล้วพร้อมขนส่งมาประกอบบนหอดูดาวแห่งชาติเมื่อโครงการเสร็จสมบูรณ์ประเทศไทยจะมีโครงสร้างพื้นฐานด้านดาราศาสตร์ในการศึกษาวิจัยขั้นสูงและรองรับเครือข่ายการวิจัยในระดับนานาชาติ
จะเป็นกล้องที่มีความทันสมัยที่สุดกล้องหนึ่งที่อยู่บนแผ่นดินของทวีปเอเชียนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะใช้ในงานวิจัยระดับลึกได้อย่างจริงจังนะฮะเช่นการศึกษา กำเนิดของเอกภพนะครับการศึกษาค้นหา ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติได้ก่อสร้างศูนย์สารสนเทศและฝึกอบรมทางดาราศาสตร์เพิ่มเติมบริเวณที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เพื่อเป็นห้องควบคุมการทำงานและโรงซ่อมบำรุงรักษากล้องโทรทัศน์พร้อมจัดแสดงนิทรรศการจากจักรวาลสู่ยอดดอยอินทนนท์บอกเล่าเรื่องราวตั้งแต่กำเนิดของเอกภพสู่ยุคต่างๆของสิ่งมีชีวิตจนถึงโลกปัจจุบันเปิดให้เยาวชนและประชาชนทั่วไปได้ศึกษาเรื่องราวของดาราศาสตร์อย่างใกล้ชิด